ขอบ่นออกอากาศเถอะ นี่เอารถมาล้าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อะไรอีกเปลี่ยนไส้กรองอากาศไส้กรองแอร์จ้า เบ็ดเสร็จ สองพันกว่าบาท เฮ้ยแต่โชคดีเหอะ ปั๊มเชลให้ สว่านไฟฟ้า แถมชอบเปลี่ยนที่เชลเพราะว่า เขาจะมีของแถมให้เขาแล้วแถมพัดลมฮาตาลิเหอะ เอาไปเป่าหมาที่คลินิก สองหมา แต่ เฮ้ย วันนี้แบบแดดแรงมากจริงปะวันนี้แดดแรงมากจริง วันนี้แดดแรงมากจริง เลยเอารถออกมาล้างจ้ะ แล้วล้างเสร็จเป็นไง ดู มันเริ่มตกตอนที่แบบกำลังคิดเงินพอดีเลยอะ ทรมาน คือถ้าตกก่อนหน้านี้จะเดินไปแคสเซิลว่าน้องไม่ต้องล้างรถดูดฝุ่นอย่างเดียวรถอีก เหลือแบบ แปดสิบบาทหรือเก้าสิบบาทเนี่ยแหละดูดฝุ่นอย่างเดียว ไม่ต้องล้างสี เจ็บ พักก่อนขับรถต่อก่อน นี่น้ำท่วมเลยนะเนี่ย